สวัสดีครับสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับคลิปนี้ครับก็จะพาแฟนหมัดมวยครับมาดูเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับที่จะทำการแข่งขันกันในอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์ที่สิบหกเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็จัดกันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับคู่มวยนะครับก็ยังอยู่ครบสี่คู่เหมือนเดิมนะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนคู่มวยแต่อย่างใดนะครับก่อนที่จะไปดูเรทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีในสัปดาห์นี้ครับเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเราก่อนนะครับพักยกสองสี่นะครับมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับฝากถอนโอนไวนะครับเปิดให้เล่นทุกยกครับเปิดราคากลางอากาศนะครับให้ท่านได้ออกตัวบังทุนครับขั้นต่ำเพียงแค่สิบบาทนะครับราคาส่งตรงจากเวทีเลยนะครับการเงินมั่นคงผมการันตีได้ครับถ้าเกิดว่าแฟนหมัดมวยท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถแอดไลน์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้นะครับที่ แอท พี เค สอง สี่ นะครับต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับท่านต้องบอกว่าเลือดมวยไทยแนะนำมานะครับรับประกันการเงินมั่นคงไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับมวยพักยกที่การเงินมั่นคงที่สุดในชั่วโมงนี้ต้องเป็นพักยกสองสี่เท่านั้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ เอส พี เค สองสี่ นะครับ แต่พร้อมแล้วครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งเลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับพบกับเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับในพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเป็นพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับเป็นมวยฝีมือเลยนะครับสำหรับเจ้าพุทธนะอาวุธครบเครื่องครับวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับเป็นมวยรูปร่างสูงยาวครับหมัดศอกคมนะครับเข่าในแข็งแกร่งนะครับฝีมือได้เข่าได้เลยนะครับสำหรับฐานะของพุทธนะครับฟอร์มหลังนี้ถือว่าสดมากนะครับในขณะที่คู่ชกครับเป็นเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพครับหรือว่าเจ้าเพชรป่าศักดิ์สอโสพิษนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าครบเครื่องเลยนะครับสำหรับเพชรป่าศักดิ์นะประเภทวงในปั้มรัดมัดตีนะครับวงนอกเตะต่อยรุนแรงนะครับเป็นมวยขวาเช่นกันนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกลุ่มพกันนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยแก้มือหลังตานะล่าสุดนี้ก็เป็นฐานะของพุทธนะครับที่เคยเอาชนะมาได้ครั้งหนึ่งนะครับเข่าเจอเข่านะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเลทราคาต่อรองล่าสุดตอนนี้ครับอยู่ที่ใครต่อรองนะครับสำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับออกชอบไปที่ฐานะของพุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดอ่ะนะครับมองว่าจังหวะฝีมือวงนอกดูดีกว่านะสำหรับเจ้าพุทธนะครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับจังหวะฝีมือเตะขวาต่อยขวานะครับหมัดศอกระยะประชิดนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับช่วงหลังนี่ถือว่าสภาพร่างกายสดมากครับสำหรับฐานะของพุทธนะครับเลทใครต่อรองนะครับออกชอบไปที่พุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับวันนี้จะเอาชนะเพชรป่าศักดิ์สอสละชีพไปได้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์นะครับออกชอบไปที่พุทธน้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สองของรายการครับเป็นเพชรตาปีพียูผ้าใบนะครับพบกับสิริโชคสพงษ์อมรครับในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับเป็นเพชรตาปีพียูผ้าใบครับหรือว่าเจ้าเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องครับสำหรับเพชรตาปีนะวงนอกเตะขวาต่อยขวานะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับเมื่อก่อนก็เป็นมวยเข่านะครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพัฒนานะครับมาเป็นมวยฝีมือได้เป็นมวยเข่าได้นะครับครบเครื่องนะครับสำหรับทางด้านของเพชรตาปีนะครับในขณะที่คู่ชกครับเป็นสิริโชคสอพงษ์อมรนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวานะครบเครื่องเลยนะครับสำหรับสิริโชคนะเปิดเกมเดินจับเดินตีนะครับวงนอกก็เตะต่อยรุนแรงครับกล้าแลกกล้าสวนนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับสำหรับทางด้านของสิริโชคนะครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอพงษ์อมรนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นคู่มวยแก้มืออีกคู่หนึ่งอะนะครับล่าสุดก็ชกกันไว้ที่สมุยก็เป็นทางด้านของสิริโชคนะครับที่พลิกเอาชนะมาได้ในวันนั้นนะครับวันนี้ก็ยกมาแก้มือล้างตากันอีกครั้งครับที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับประเภทฝีมือนี่ก็ต้องอยู่ที่เพชรตาปีครับประเภทเปิดเกมเดินบทเดินเบียดนะครับเชิงไม่สนเลยก็ต้องอยู่ที่สิริโชคนะครับ เรทราคาต่อรองล่าสุดตอนนี้ครับอยู่ที่เสมอสิริโชคนะครับสลับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางด้านของเพชรตาปีพียูผ้าใบครับหรือว่าเพชรตาปีโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะครับมองว่าจังหวะฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมไอคิวมวยจะดูดีกว่านะครับวันนั้นดูว่าตั้งรับเยอะไปหน่อยนะครับวันนั้นพลิกแพ้มาแบบน่าเสียดายเลยนะครับสำหรับเพชรตาปีนะครับมองว่าวันนี้น่าจะแก้เกมมาดีนะครับก็ฝีมือได้เข่าได้นะครับที่ต่อที่ดูหลากหลายกว่านะครับเลทเสมอสิริโชคนะครับแนะนำให้ออกรองนะครับไปที่เพชรตาปีพียูผ้าใบครับวันนี้น่าจะแก้มือล้างตาได้นะครับโดยการเอาชนะสิริโชคสอพงษ์อมรไปได้นะครับสำหรับคู่ที่สองของรายการครับออกรองครับไปที่เพชรตาปีนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สามครับเป็นคู่รองของรายการครับเป็นภูผา พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับพบกับเพชรก้าสิทธิ์สมิงหนุ่มครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงครับภูผา พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับตัวนี้ก็เป็นรุ่นพี่เลยนะสำหรับภูผานะเป็นมวยฝีมือนะครับมวยซ้ายครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับหมัดศอกคมครับตั้งรับจับทางนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือมวยดีเลยนะครับสำหรับทางด้านของภูผานะครับในขณะที่คู่ชกครับเป็นเพชรก้าสิทธิ์สมิงหนุ่มนะครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าหยกเงินเดชเพชรสีทองนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยเข่าเลยนะครับเป็นมวยเข่ารูปร่างสูงยาวครับเดินจับเดินตีนะครับปอดใหญ่ปลายแรงนะครับสำหรับทางด้านของเพชรก้าหรือว่าหยกเงินนะครับก็สดบทเก๋านะสำหรับมวยคู่นี้นะครับฝีมือกับเข่านะครับเลทราคาต่อรองล่าสุดตอนนี้นะครับอยู่ที่ทางด้านของภูผานะครับเป็นต่อในราคา ห้าสี่ นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่มวยฝีมือนะออกชอบไปที่ทางด้านของภูผา พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับตั้งรับจับทางเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธดูหลากหลายกว่านะครับจังหวะฝีมือต้นดูดีกว่านะครับถ้าแพ้ก็แพ้เข่าท้ายๆนะครับแพ้ลูกใหญ่แพ้ลูกเดินบทเดินเบียดนะครับแต่ว่าต้นๆครับทรงมวยทางมวยดูดีกว่านะครับวันนี้ถ้าไปปลายนะครับไม่ยุบไม่เผ่วไปก่อนครับผมรู้ว่าอาวุธมวยนะครับหลักเหลี่ยมไอคิวมวยนี่จะดีกว่านะครับเลทห้าสี่ครับออกชอบไปที่ภูผา พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้จะเบียดนะครับเอาชนะธนาของเพชรก้าสิทธิ์สมิงหนุ่มครับหรือว่าเจ้าหยกเงินเดชเพชรสีทองไปได้ นะครับสำหรับคู่รองของรายการครับออกชอบไปที่ภูผาพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ มาดูกันที่คู่ที่สี่เลยครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับในรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับของเวทีมวยช่องเจ็ดสีครับก้องศึกเสียวุฒิชิปปิ้งนะครับพบกับจอมบักโจโคราชครับในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับเป็นก้องศึกเสียวุฒิชิปปิ้งครับหรือว่าเจ้าก้องศึกสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายเลยนะครับเป็นมวยรุ่นพี่ครับสำหรับก้องศึกนะครับจังหวะฝีมือครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับวงในขวางเสียบขวางแทงครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเกมนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมไปที่ค่ายมวยสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับส่วนคู่ชกครับเป็นจอมบักโจโคราชครับหรือว่าเจ้าจอมพลันชัยนะครับนักชกรุ่นน้องเลยนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับสำหรับเจ้าจอมนะเปิดเกมเดินจับเดินตีนะครับวงนอกเตะต่อยรุนแรงครับมีศอกนะครับที่อันตรายเลยครับสำหรับธนาของจอมนะครับได้หนุ่มได้สดนะครับฟอร์มช่วงหลังนี้ถือว่าสดแรงมากนะครับสำหรับธนาของจอมนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับก็เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ของก้องศึกนะครับสดบทเก๋าครับสดนี่อยู่ที่จอมนะครับประเภทเก๋ากระดูกมวยดีนะครับรุ่นพี่เนี่ยก็ต้องอยู่ที่ก้องศึกนะครับเข่าเจอเข่านะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเลทราคาต่อรองล่าสุดตอนนี้ครับอยู่ที่ทางหน้าของก้องศึกนะครับเป็นต่อในราคา ห้าสี่ นะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับเบื้องต้นครับผมออกชอบไปที่ทางหน้าของก้องศึกสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับผมมองว่าจังหวะฝีมือต้นๆดูไปก่อนนะครับฝีมือได้เข่าในได้นะครับวงในก็ดูแข็งแกร่งแข็งแรงอะนะครับดูครบเครื่องกว่านะครับเบียดไปเบียดมาทีต่อทีเนี่ยผมมองว่ากระดูกมวยการผ่านมวยนะครับของก้องศึกเนี่ยเขาจะดีกว่านะครับและช่วงหลังเนี่ยมองว่าสภาพร่างกายดีมากนะครับคู่นี้ถือว่าคู่ขี้สูสีมากนะครับเพราะว่าฐานะของจอมเนี่ยช่วงหลังเขาก็สดแรงเหมือนกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นก็ยังออกชอบไปที่รุ่นพี่อยู่นะครับออกชอบไปที่ก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือครับออกชอบไปที่กระดูกมวยการผ่านมวยนะครับเบียดไปเบียดมาไปปลายครับวันนี้น่าจะเฉือนครับเอาชนะรุ่นน้องอย่างจอมบักโจโคราชไปได้นะครับเลทห้าสี่ครับออกชอบไปที่ก้องศึกสิทธิ์สารวัตรเสือนะครับ และนี่ก็เป็นเลทราคาต่อรองล่าสุดครับรายการมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจากเวทีมวยช่องเจ็ดสีครับถ่ายทอดสดนะครับทางช่องเจ็ด เอช ดี ครับหมายเลข สามสิบห้านะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับวันชกจริงครับคู่มวยหรือว่าเรทราคาต่อรองนะครับอาจจะมีการปรับเปลี่ยนได้นะครับยังไงก็ต้องรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้นะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ